สี่นาฬิกาสามสิบเจ็ดนาทีนะครับ Focus Thailand อยู่กับผมราเมศเชื้อเมืองพานและคุณธัญธรอุเทนพันธ์แล้วก็ในช่วงนี้นะครับอยากจะบอกว่าเรามีแขกรับเชิญนะครับได้รับเกียรติจากแขกรับเชิญที่จะมาพูดคุยกับเรานะครับอย่างที่ผมและคุณธัญธรเกริ่นให้กับท่านผู้ฟังได้ทราบไปนะครับก่อนหน้านี้ว่าวันนี้เรามีแขกรับเชิญเป็นท่านรองปลัดกระทรวงวัฒนธรรมและโฆษกกระทรวงด้วยนะครับท่านประสบเรียงเงินนะครับตอนนี้ท่านอยู่ในสายกับเราเรียบร้อยแล้วนะครับสวัสดีครับท่านประสบครับ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะท่านประสบคะ
สวัสดีครับ คุณราเมศ คุณธัญธร และก็ท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ ผมประสบเรียงเงินครับ
ครับผมท่านครับต้องขอบพระคุณมากเลยนะครับที่มาร่วมพูดคุยกับ
ค่ะ
Focus Thailand ในวันนี้นะครับโดยเฉพาะเรื่องของกระทรวงวัฒนธรรมที่เชื่อว่าเป็นหน่วยงานหลักๆเลยนะครับที่ดูแลเรื่องของสมบัติของชาตินะครับ
ใช่ค่ะ
ในด้านต่างๆที่ที่เรียกว่าเป็นสมบัติของคนไทยทุกๆคนเนี่ยหลายคนก็อยากรู้โดยเฉพาะในสถานการณ์โควิด สิบเก้า อย่างนี้ด้วยนะครับในส่วนของกระทรวงเนี่ยก็คงจะต้องมีภารกิจที่ค่อนข้างที่จะหนักอยู่พอสมควรนะครับ
ค่ะ เยอะมาก ใช่ค่ะ
ในวันนี้เลยอยากจะให้ท่านพูดถึงความเป็นมาแล้วก็บทบาทหน้าที่โดยเฉพาะภารกิจนะครับของกระทรวงวัฒนธรรมในปีนี้เนี่ยนะครับจะมีอะไรที่น่าสนใจบ้างครับท่านครับ
ค่ะ
ครับขอบคุณทางรายการนะครับ ที่ได้ให้โอกาสกระทรวงได้มาพูดคุยกับทาง
ครับ
ค่ะ
ให้ท่านผู้ชมได้รับทราบข้อมูลนะครับ
ครับ
จริงๆแล้วกระทรวงวัฒนธรรมถ้าจะพูดเรื่องของภารกิจหรืออำนาจหน้าที่อย่างกว้างๆนะครับก็จะเป็นสามส่วนด้วยกันนะครับ
ครับ
ตามที่กฎหมายกำหนด
ครับ
ซึ่งอันแรกคือหน้าที่เกี่ยวกับศิลปะ
อืม
อันที่สองก็หน้าที่เกี่ยวกับศาสนา
อืม
ครับ
และส่วน
ค่ะ
ส่วนที่สามคือหน้าที่เกี่ยวกับวัฒนธรรมครับ
อืม
ในส่วนศาสนานั้นจริงๆแล้วเรากับสำนักพุทธก็จะทำด้วยกัน แต่พระสำนักพุทธจะดูเรื่องของพระเรื่องวัด
ครับ
เรื่องศาสนสมบัติ ส่วนเรื่องการเผยแพร่
ค่ะ
ครับ
ศาสนธรรมหรือธรรมะนี่ก็คือทำร่วมกัน แต่เพียงแต่ว่าของเราเนี่ย ทำงานศาสนาที่ครอบคลุมในทุกศาสนานะครับ ที่ทางการรับรองครับ
ครับ
ถ้าถ้าพูดถึงภารกิจจริงๆ ก็จะขอพูดภาพรวมกระทรวงก่อนค่อยลงไป
ได้เลยครับ
ได้ค่ะ
ถึงเรื่องของการขับเคลื่อนในช่วงโควิด
ท่านครับ
สิบเก้า นะครับ
ค่ะ
ครับ
อันแรกเลยที่เราดำเนินงานก็คือเรื่องของการเทิดทูนสถาบันหลักของชาตินะครับคือสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์
อืมครับ ครับ
ค่ะ
อันนี้ก็คือเป็นภารกิจแรกที่กระทรวงทำแต่จริงๆกระทรวงก็ทำร่วมกับเครือข่ายและกระทรวงอื่นๆในงานภาครัฐเอกชนด้วยนะครับ ในส่วนต่อไปก็คือว่านอกจากการเทิดทูนสถาบันแล้วนะครับ
ค่ะ
เราก็มีหน้าที่ในการทำนุบำรุงศาสนาศิลปะและวัฒนธรรม คือสามประเด็นที่ผมได้พูดถึงตะกี้นี้
อืม
ค่ะ
นะครับ
ครับ
ส่วนเรื่องที่สองนะครับ ในการทำนุบำรุงนะมันไม่จำเป็นที่จะต้องว่า ดำเนินการแค่นั้นนะครับเพราะภารกิจกระทรวงนะครับ
ครับ
การทำให้ศาสนาศิลปะวัฒนธรรมรักษาหรือคงอยู่ได้นั้น มันจำเป็นจะต้องให้ศาสนาศิลปะวัฒนธรรมเนี่ยสามารถที่จะมาสร้างอาชีพสร้างรายได้
อืม
ให้แก่ประชาชนในพื้นที่ด้วยนะครับ
ค่ะ
ครับ
ซึ่งเราก็จะเรียกว่าเป็นการนำเอา ทุนวัฒนธรรมนี้มาต่อยอดเพื่อสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจนะครับเดี๋ยวผมจะ
ครับ
ค่ะ
ยกตัวอย่างต่อไปว่าทำยังไงได้บ้างอันนี้คือภารกิจในส่วนที่สองนะครับนอกจากการเทิดทูนและการทนุบำรุง
ค่ะ
ครับ
แล้วนะครับในส่วนที่สามเราเองก็มีหน้าที่ที่จะสร้างความสัมพันธ์ทางวัฒนธรรมกับต่างประเทศนะครับไม่ว่าจะเป็นประเทศเพื่อนบ้านประเทศในภูมิภาคหรือ
ค่ะ
ครับ
ว่าประเทศอื่นๆใน
อืม
<coughs> ในโลกของเราเนี่ยครับ
ค่ะ
เราเรียกว่าเป็นการนำความเป็นไทยสู่สากลนะครับ
ครับ
เราก็คงจะพอจะเห็นแล้วนะครับว่าความเป็นไทยหลายเรื่องได้รับการยอมรับหรือว่าได้รับการชื่นชอบนิยมจากชาวต่างประเทศ
ค่ะ
มีอย่างเช่นอาหารไทยมวยไทยเป็นต้นนะครับก็จะ
ครับ
อืม
ทำให้ชาวต่างชาติชื่นชมชื่นชอบในที่สุดเขาก็เดินทางมาท่องเที่ยวหรือบริโภคสินค้าวัฒนธรรมด้วยอันนี้คือภารกิจในกรอบที่สามนะครับทำงาน
ค่ะ ใช่ค่ะ
อืม
เกี่ยวกับต่างประเทศครับ
ครับ
ในส่วนที่สี่นะครับเราก็มองว่าความเป็นไทยหรือวิถีชีวิตที่ดีงามของเราเนี่ยจำเป็นจะต้องสร้างและก็พัฒนา
ค่ะ
โดยสรุปก็คือทำค่านิยมและก็สืบสานวิถีวัฒนธรรมที่ดีงามทั้งวัฒนธรรมพื้นถิ่นและก็วัฒนธรรมของชาติเรานะครับในส่วนที่ห้านะครับมันจะเป็นเรื่องของความรู้องค์ความรู้หรือว่านวัตกรรมต่างๆเรามีหน่วยงานที่เรียกว่าสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์นะครับ
ครับ อ๋อ ครับ
สถาบันพัฒนศิลป์นี้เขาก็จะมีวิไลนาฏศิลป์หรือวิไลช่างศิลป์นะครับ
อืม ครับ
เป็นการเรียนการสอนเกี่ยวกับเรื่องของงานศิลปะดนตรีนาฏศิลป์นะครับ
ครับ
ค่ะ
ในขณะเดียวกันสุดท้ายคือเราก็ต้องมาทำเรื่องของการทำงานร่วมคนอื่นคือเรื่องการสร้างเครือข่ายการบูรณาการการทำงานด้านวัฒนธรรมกับคนอื่นก็เป็น
ครับ อืม
กรอบหกด้านที่กระทรวงทำอยู่นะครับผม
ครับ ในส่วนของกระทรวงตอนนี้เองเนี่ยนะครับ นอกจากกรอบทั้ง หก ด้านที่ผ่านมาเนี่ย เรื่องของนโยบายในการขับเคลื่อนโดยเฉพาะงานด้านวัฒนธรรมเนี่ยนะครับ เป็นยังไงบ้างครับท่านครับ
คือในช่วงนี้นะครับก็เป็นช่วงของรัฐบาลท่านประยุทธ์ก็ได้มอบหมายซึ่ง
ครับ
<coughs> ให้ท่านท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมซึ่งท่านได้โปรดเกล้าเป็นรัฐมนตรีก็ท่านก็นำ <coughs> น้อมนำพระปฐมบรมราชโองการของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลปัจจุบันนะครับมา
ครับ
ค่ะ
เป็นกรอบนโยบายในการดำเนินงานทั้งหมดสี่เรื่องสี่ด้านด้วยกันนะครับเรื่องแรกคือเรื่องการสืบสานก็แปลว่าทำศิลปะวัฒนธรรมที่ดีให้คงอยู่
ครับ ครับ
นะครับอันที่สองคือการรักษานะครับ
อืม
ของดีของงามไม่ว่าจะเป็นโบราณสถานหรือว่าศิลปะภูมิปัญญาต่างๆก็รักษาไว้อีกส่วนหนึ่งที่ผมบอกไปคือการต่อยอด
ค่ะ
ครับ
คือทำให้มันดีขึ้นทำให้มันมีรายได้ทำให้มันมีคุณค่าส่วนกรอบที่สี่ก็คือเรื่องของการทำปฏิบัติงานให้มีหลักธรรมาภิบาล
ครับ
ค่ะ
ในเรื่องของการต่อต้านการทุจริตการทำงานแบบมีเครือข่ายนั่นเองนะครับนี่ก็เป็น
ครับ
ค่ะ
สี่กรอบ
อืม
ซึ่งในสี่กรอบนี้ เราก็มารวมกันระหว่างภารกิจหกด้านกับสี่กรอบนโยบายเนี่ยก็มา
อืม
ค่ะ
กำหนดเป็น
ครับ
เราเรียกเป็นวิสัยทัศน์ถ้าภาษาราชการหรือภาษาทางการก็คือ
ครับ
เรามองว่าว่าทำสร้างคนดีครับ
อา
สร้างสังคมดี
อืม
ครับ
สร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจและเป็นรากฐานในการพัฒนาประเทศที่ยั่งยืนอันนั้นคือ
ค่ะ
อืม
อืม
เป็นเหมือนกรอบสำคัญเป็นเป้าหมายของ
ครับ
ค่ะ
กระทรวงในการทำงานนะครับ
ค่ะ
ขออนุญาตเล่า
ได้ค่ะ
เรื่องของการสืบสานนะครับว่าเราทำอะไรบ้าง
ครับ
นะครับ
ค่ะ
อย่างที่บอกนะครับว่าเรามีวัฒนธรรมทั้งสองระดับคือวัฒนธรรมท้องถิ่นกับวัฒนธรรมที่เป็นวัฒนธรรมของชาตินะครับ
ครับ
สิ่งที่เราทำก็คืออนุรักษ์ฟื้นฟูและก็เผยแพร่
อืม
ศิลปะวัฒนธรรมหรือแม้แต่ประวัติศาสตร์ของชาติประวัติศาสตร์ท้องถิ่นหรือขนบธรรมเนียมประเพณีภูมิปัญญาต่างๆก็มีกิจกรรมที่จะทำให้เกิดการสืบสานขึ้นในทุกระดับ
ครับ อืม ครับ
อันนี้ก็เป็นเรื่องแรกที่ดำเนินการนะครับในเรื่องที่สองนะครับเรื่อง
ครับ
ค่ะ
ของการรักษาคือเราก็ให้ประชาชนคนไทยซึ่งเป็นเจ้าของวัฒนธรรมนะครับ
ครับ
เป็นคนที่เรียนรู้เข้าใจแล้วก็มีสำนึกที่หวงแหนต่อ
อืม
ศิลปะวัฒนธรรมของตัวเองตั้งแต่ระดับท้องถิ่นถึงระดับชาตินะครับเมื่อเขามีความรักความเข้าใจความหวงแหนเขาก็จะร่วมกันสืบสานและพัฒนาวัฒนธรรมของเขาเองนะครับผมยกตัวอย่างเช่นเรื่องของความเป็นไทยความเป็นถิ่นที่ดีงามอาหารการแต่งกายอะไรก็แล้วแต่ภาษาประเพณีครับ
ครับ อืมครับ ครับ
ค่ะ
ก็จะช่วยกันสืบสานเอาไว้เป็นมรดกของชาติในขณะเดียวกันก็เอามาสร้างอาชีพสร้างรายได้เช่นกันเดี๋ยวจะพูดถึง
ครับ อืม
กรอบที่สามนะครับก็คือการต่อยอดนำมาสร้างเศรษฐกิจนั่นเองนะครับ
ครับ
ค่ะ
ตรงนี้ก็หมายความว่าในบางเรื่องนะครับมันสามารถทำเป็นสินค้าได้
ครับ
ครับยกตัวอย่างเช่นอาหารไทยอาหารถิ่นอย่างเงี้ยครับมันก็
ค่ะ
นอกจากที่จะเป็นของที่อยู่ในชีวิตประจำวันแล้วสามารถที่จะทำเป็นสินค้าทำเป็นเรื่องของการต้อนรับของนักท่องเที่ยวหรือการ
อืม
อืม
ทำอะไรได้หลายๆอย่างนะครับ
ครับ
ค่ะ
เรื่องประเพณีก็เช่นเดียวกันนะครับเทศกาลประเพณีเนี่ยนอกจากสืบสานเป็นเรื่องของการรวมคนเป็นเรื่องของวิถีชีวิตของคนแล้วยังยกระดับให้เกิดการสร้างรายได้เกิดการท่องเที่ยวได้เช่นกันนะครับ
อืม
นอกจากนั้นแล้วนะครับอย่างที่ผมบอกว่าครับว่าบางอย่างนะครับเราคงเห็นโอท็อปใช่ไหมครับโอท็อปคือ
ค่ะ
ครับ
สินค้าชุมชน
ครับ มีทุกจังหวัดเลยมีทุกมีทุกอำเภอด้วย
แต่ของกระทรวงเราครับ ครับ
ภูมิปัญญาของชาวบ้าน
ใช่ใช่ครับ
<chuckles> ครับ
แต่กระทรวงของเราเราเรียกว่าเป็น
ค่ะ
ซี พอ ที
อา ครับ
ซี พี โอ ทีก็คือเป็นสินค้าที่มีรากฐานหรือเป็นทุนมาจากวัฒนธรรมท้องถิ่นมาจากภูมิปัญญานะครับก็เอาคุณค่าเอาเรื่องราวของท้องถิ่นที่ทางวัฒนธรรมเหล่านั้นนะครับ
ครับ อืม ครับ
ค่ะ
มาเป็นเรื่องเล่าแล้วก็พัฒนาเป็นสินค้าออกแบบให้สวยงามตรงใจ
อืม
อืม
ตรงใจกับลูกค้า
ครับ
ตรงใจกับผู้ซื้อก็เรียกว่าเป็นสินค้าทางวัฒนธรรมเดี๋ยวจะยกตัวอย่างต่อไปว่ามีอะไรบ้างนะครับ
ค่ะ
อืม ครับ
ส่วนสุดท้ายก็พูดไปแล้วนะครับว่า
ค่ะ
กระทรวงมองว่ากระทรวงเองเนี่ยมีแค่เก้าหน่วยงาน
ครับ
อืม
คนประมาณสักห้าพันคน
ครับ
เราก็ไม่สามารถทำงานคนเดียวได้
ครับ
เราก็ร่วมมือกับเครือข่ายทางวัฒนธรรมในทุกระดับไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานของรัฐ ของเอกชนหรือ
ครับ
ค่ะ
แม้แต่ชุมชนเองเช่นชาวบ้านที่เราเรียกว่าพลังบวรคือบ้านวัดโรงเรียนหรือว่าศาสน
โรงเรียนครับ
อืม
สถานนั่นเองนะครับอีกส่วนหนึ่งคือสภาวัฒนธรรมเรามีสภาวัฒนธรรมตั้งแต่ระดับตำบลถึงระดับอำเภอจังหวัดและระดับประเทศฉะนั้นเครือข่ายเหล่านี้คือคนที่มาร่วมทำงานกับเราก็เป็น
ครับ อา ครับ อืม
ค่ะ
สิ่งที่ดำเนินการอยู่ครับท่านครับ
ค่ะ
อืม
ค่ะแล้วท่านคะแล้วนอกจากการขับเคลื่อนงานตามนโยบายอย่างที่ท่านได้บอกเอาไว้แล้วเนี่ยที่ผ่านมาทางกระทรวงวัฒนธรรมได้มีการขับเคลื่อนงานที่สำคัญสำคัญอะไรบ้างคะ
ผมยกตัวอย่างงานที่เกี่ยวข้องกับพี่น้องประชาชนในพื้นที่เลยแล้วกัน
ค่ะ
ครับ
นะครับ อย่างที่บอกนะครับว่าทุกวันเนี้ยสิ่งสำคัญที่สุดคือหลังโควิดเนี่ย
อืม
ค่ะ
สิ่งที่จะต้องกระตุ้นคือเศรษฐกิจชุมชน
ครับ
ทำอย่างไรให้พี่น้องประชาชนนะครับได้มีอาชีพมีรายได้ในขณะเดียวกันก็สร้าง สืบสานวัฒนธรรมของตัวเองด้วย
ครับ
นะครับ
ค่ะ
เราก็ใช้กลไกบวรเนี่ยครับ
อื
เราเรียกว่าเป็นชุมชนคุณธรรมชื่ออาจจะดูว่าเอ๊ะมันยังไงชุมชนคุณธรรม
ม ครับ <chuckles> ชุม ชุมชนชุมชนคุณธรรม <chuckles> แล้วก็แบบเอ่อ
ขออนุญาตเล่านิดหนึ่งก่อน ครับ แล้ว
เรียกว่าบริหารด้วยหลักบวร
ครับ
อะไรอย่างงี้ด้วยนะครับ <chuckles> อาจจะดูฟังยากต้อง
ใช่ใช่ครับเดี๋ยวจะขอ
ต้องอธิบายให้กับท่านผู้ฟังที่ติดตามอยู่ครับ
ใช้อธิบายสักนิดหนึ่งครับ
ค่ะ
คือบวรเนี่ยคือบ้านบ้านก็คือพี่น้องประชาชนนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้นำ
ครับ ครับ
ที่เป็นทางการหรือผู้นำท้องถิ่นท้องที่หรือว่าพ่อแก่แม่เฒ่าที่ชาวบ้านเชื่อถือศรัทธาก็ตามแต่นี่เราเรียกว่าเป็นแกนของบ้าน
ครับ
นะครับ
ค่ะ
แกนที่สองคือแกนศาสนสถาน ซึ่งถ้าเป็นพุทธก็เป็นวัด ถ้าเป็นศาสนาอื่นก็เป็นผู้นำศาสนานั่นเองไม่ว่าจะเป็นของคริสต์อิสลามพราหมณ์ฮินดูอะไรก็ตามก็ผู้นำกับศาสนสถานนี่ก็คือเป็นแกนอันหนึ่ง ในการที่จะดำเนินงานชุมชนส่วนที่สามรอเรือคือรัฐหรือราชการนะครับสามส่วนเนี้ยทำอะไรครับ
ครับ
อืม
สามส่วนเนี้ยจะทำให้ชาวมาเป็นคนที่จะชักชวนชาวบ้านนะครับไปค้นหาของดีสิ่งที่ดีของชุมชน
ครับ
ซึ่งเรามีแก่นของการปฏิบัติของชุมชนคุณธรรมในสามสามแก่นด้วยกัน แก่นแรกก็คือว่าศาสนาคือความดีงามคือคุณธรรมคือจริยธรรมที่ชุมชนนับถือก็ให้แกนนำเนี่ยครับใช้หลักศาสนาเนี่ย มาใช้ในการ ส่งเสริมชุมชนเพื่อบรรลุปฏิบัติแล้วก็เป็นแก่นในการที่จะดำรงชีวิต
ครับ
อันนี้คือแก่นศาสนาแก่นคุณธรรมนะครับ
ครับ
แก่นที่สองก็คือว่าการอยู่รอดของชุมชนเนี่ยในหลวงรัชกาลที่เก้าท่านพระราชทานไว้นานแล้วตั้งแต่ปี
ครับ
สี่สิบ
อา
ก็คือเศรษฐกิจพอเพียงครับ
ครับ
ส่งเสริมให้คนในชุมชนนำ แนวทางของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยมาใช้ในการประกอบอาชีพและการดำเนินชีวิตอันนี้คือแก่นที่สองของชุมชน
อืม
ส่วนแก่นที่สามก็คืออย่างที่ผมเรียนไปนะครับว่าแต่ละชุมชนมีของดีมีวัฒนธรรมของตัวเองก็คือให้สืบสานวัฒนธรรมท้องถิ่นวัฒนธรรมไทยนั่นเองฉะนั้นชุมชนคุณธรรมเขาจะมีหลักปฏิบัติอยู่สามด้านคือหลักศาสนา
ครับ
หลักเศรษฐกิจพอเพียง
ครับ
และหลักเรื่องของวิถีวัฒนธรรมที่ดีงาม
อืมครับ
ครับทีนี้สามหลักเนี่ยเขาต้องทำอะไรบ้างนะครับ
ครับ
อย่างที่ผมบอกถ้าอธิบายตามขั้นตอนวิชาการมันก็จะยุ่งยากไป
ครับ
ถ้าพูดอย่างง่ายๆคือส่งเสริมให้เขาปฏิบัติตามเนี่ยครับแล้วต่อยอดให้เป็นสินค้า
ค่ะ
อา
ทางวัฒนธรรมเป็นแหล่ง
อืม
ครับ
ท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมก็แปลว่า เขาเอาสิ่งที่เขาดีอยู่นะ แท้ก็ทำตัวเป็นเจ้าบ้านที่ดี
ค่ะ
อา
เชิญคนอื่นนะครับมาท่องเที่ยวชุมชนว่ามาที่นี่แล้วจะเจอความดีงามอะไรเจอวัดเจอวาเจอ
โอ้โฮ ครับ
สถานที่สำคัญทางศาสนา
อืม
เจอเรื่องของพืชผักผลไม้สินค้าชุมชนเจอแหล่งท่องเที่ยวที่สวยงามเจอการต้อนรับที่อบอุ่นเจออาหารเจอของฝากที่เป็นของชุมชนที่เป็นของดีก็แปลว่าชุมชนคุณธรรมสามารถต่อยอดให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวทางวัฒนธรรม
ครับ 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 อืม
โดยคนในชุมชนนี่แหละมาจัดการตัวเอง
ครับ
ค่ะ
โอ้ อันนี้
ภาครัฐก็มีหน้าที่ส่งเสริมสนับสนุนครับ
ครับ อันนี้ผม ผม บังเอิญว่าผมได้มีโอกาสนะครับ ลงไปในพื้นที่ของชุมชนคุณธรรมของที่กระทรวงดูแลอยู่เนี่ย
ครับ
หลายจังหวัดมากเลยครับ อันนี้ก็ต้องบอกว่าต้องปรบมือให้กับทั้งหน่วยงานองค์กรต่างๆ
อืม
รวมถึงชาวบ้านในพื้นที่เนี่ย คือมีโครงการอะไรแบบนี้มาเนี่ย คือชาวบ้านเขาเปิดรับเต็มที่เลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือเราในฐานะที่เป็นคนที่ไป เรียกว่าไปค้นหาชุมชนคุณธรรม เพื่อที่จะเอามาถ่ายทอดให้กับคนอื่นรู้จักเนี่ยครับ
ค่ะ
รู้สึกภูมิใจแทนเลยฮะ <chuckles> เพราะว่าแต่
อืม
แต่ละพื้นที่นะครับ โดยเฉพาะ อ่า ชุมชนคุณธรรมต้นแบบเนี่ยค่อนข้างที่จะมีการจัดการที่ดี แล้วก็พร้อมที่จะรับนักท่องเที่ยวที่จะไปเที่ยวที่ชุมชนของตัวเองได้เป็นอย่างดีจริงๆนะครับ นี่ ถ้าอย่างนี้แล้วเนี่ยนะครับ ตอน ตอนนี้เนี่ยมีครบแล้วทั้ง เจ็ดสิบหก จังหวัดใช่ไหมครับ แล้วมีโครงการที่จะทำอะไรต่อยอดนอกจากนี้ไหมครับท่านครับ
คือในเรื่องของชุมชนคุณธรรมตอนนี้
ครับ
ชุมชนต้นแบบที่พร้อมนักท่องเที่ยวตอนนี้มีทุกจังหวัดครับประมาณสักร้อยชุมชนละ
อืม ครับ โอ
ก็
้ครับ
อืม
จะขยายผลไปเรื่อยๆนะครับจริงๆเรามีชุมชนคุณธรรมทั่วประเทศสองหมื่นกว่าแห่งแต่ว่า
ครับ
อืม
สองหมื่นเมื่อก็ไม่ได้เป็นชุมชนที่สามารถพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวได้ทุกแห่ง
ครับ
ค่ะ
แต่เขาก็จะเรียนรู้ด้วยกันซึ่งกันและกันครับทั้งหมดนี้ไม่ใช่ไม่ใช่สิ่งที่กระทรวงทำคนเดียวนะครับ
ครับ ครับ
ค่ะ
จะมีหน่วยงานอื่นร่วมทำด้วยไม่ว่าจะเป็นพัฒนาชุมชนทางท่องเที่ยว
อ๋อ ค่ะ
อืม
กีฬาทาง
ครับ
ภาคเอกชนทางเกษตรและอะไรก็แล้วแต่คือทำร่วมกันช่วยกันนะครับก็เป็นการบูรณาการด้วยกันนะครับ
ครับ
เราก็จะขยายผลไปเรื่อยๆแต่ไม่เน้นปริมาณนะครับเน้นคุณภาพ
ครับเน้น
คือ
ค่ะ
คุณภาพอืม
หมายถึงไปแล้วเนี่ยเจอของดีเจอคนดีเจอ
ครับ
อืม
สิ่งที่ดีแน่ๆครับ
ครับ
แล้วก็ประทับใจกลับมาไป บอกต่อจนกระทั่งบางคนนะครับบางชุมชนเนี่ยมีคนมาเที่ยวแล้วซื้อสินค้ากลับไปยังไม่พอนะครับยังสั่งต่ออีกกลับมาเที่ยวอีกอะไรประมาณนี้ครับ
นี่คือออเดอร์นะ <laughs> เหมือนเหมือนบางทีนักท่องเที่ยวเขาก็ไม่เคยเห็นมาก่อนว่า
ใช่ครับครับ
ใช
เฮ้ย ประเทศไทย
่
ครับ
มีอย่างนี้ อย่างเช่นที่ผมไปที่จังหวัดราชบุรีชุมชนนาหนองใช่ไหม
ครับ
ไปที่กาญจนบุรีอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ครับ
หรือแม้แต่
อืม
ครับ
ที่ลพบุรีนะครับ
ค่ะ
หรือจันทบุรีอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ
แต่ละที่แบบโอ้โห
ครับ
ต้อง
สินค้าแต่ละที่ก็ต้องต่างกันไป
ใช่ต่างกันจริงๆนะครับ คือถ้า ถ้า ถ้าถ้าได้ไปในพื้นที่อ่ะถึงจะรู้อะครับว่ามีของดีจริงๆ
ครับ
มันเลยต้องมีการบอกต่อกัน
ใช่ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
<laughs> ครับ
ครับ
อื
คือจริงๆแล้วแม้แต่วิถีชีวิตนะครับ
ครับ
ก็ส่งเสริมการท่องเที่ยวได้
ค่ะ
อืม
ไปเข้าสวนผลไม้ดูเขาทำกันยังไงไปดูการ
ครับ
อืม
งานประดิษฐ์งานฝีมือต่างๆแม้แต่การทำไร่ทำนา
ครับ
ก็
ค่ะ
สามารถเป็นแหล่งท่องเที่ยวได้ฉะนั้นจริงๆแล้ววิถีชีวิตคือเสน่ห์ของชุมชนที่จะส่งเสริมการท่องเที่ยวได้ไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือชาวต่างชาติก็ตามเมื่อเปิดประเทศเมื่อไหร่ผมเชื่อว่าชุมชนเหล่านี้เข้มแข็งและก็สามารถที่จะถ่ายทอด
อืม ครับ
ให้คนอื่นได้เรียนรู้ทั้งศิลปวัฒนธรรมที่ดีงามและก็เรื่องของความเป็นไทยรวมทั้งเรื่องของการขายสินค้าและก็เรื่องของการท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมได้
ค่ะ
อา
อีกทางหนึ่งเลยครับ
ครับ ทราบว่าทางกระทรวงเองเนี่ยครับ ตอนนี้ก็มีการรวบรวมผลิตภัณฑ์ทางวัฒนธรรมหรือว่า ซีพอต ขึ้นมาเนี่ยถ้าหากว่าท่านผู้ฟังอยากจะเข้าไปดูว่ามีอะไรบ้างเนี่ย
ครับ
เข้าไปดูได้ยังไงที่ไหนบ้างไหมครับท่านครับ
ครับสินค้าทางวัฒนธรรมอย่างที่ผมเรียกไปที่ที่บอกว่า
ครับ
ที่ย่อว่า ซีพอต เนี่ยครับตอนนี้
ครับ
ค่ะ
เรามีเว็บไซต์ที่สามารถเข้าไปดูได้และเลือกซื้อได้จ่ายตังค์ได้ด้วยนะครับ
อืม ครับ
อ๋อค่ะ
ครับ
ไปที่เว็บไซต์ ซีพอต ซี พี โอ ที นะครับแล้วก็ shop shop ที่แปลว่าร้านค้านะครับ
อืม ครับ
อ๋อ ค่ะ
ซีพอตช็อป ดอท คอม เข้าไปดูได้เลยครับมีเป็นหมื่นรายการ
อื
โอ
นะครับ
้ครับ
ม
ท่านจะเห็นรูปแบบว่า สินค้าทางวัฒนธรรมเป็นแบบไหนขายที่ไหนรูปแบบสวยงามอย่างไรมีเรื่องเล่าอะไร
ครับ ครับ
ค่ะ
แล้วก็ซื้อของได้ที่ไหนดูได้ครับ
อืม สั่งซื้อได้เลย
อืม
ชำระเงินได้เลย แล้วก็ของจะ
<chuckles>
ใช่ครับจ่ายตังค์ได้ครับ
ส่งถึงบ้านทันทีโอ้ ดีมากเลยค่ะ
ครับผมครับครับ
โอ้โฮ นอก นอกเหนือจากนั้นเนี่ยนะครับ เรื่องของนอกจากงานวัฒนธรรมแล้ว หลายคนอาจจะไม่ทราบว่าเรื่องของงานที่เป็นแบบงานสื่อ
อืม
อ่า สมัยใหม่แบบเนี้ยครับ มีการส่งเสริมหรือว่าขับเคลื่อนยังไงบ้างไหมครับ
เรื่องของสื่อเนี่ยตอนนี้ครับ เราคงเห็นแล้วว่า พอโควิดปุ๊บมันก็จะมีอุตสาหกรรมซึ่งเคยเติบโต
อืม ครับ
ก็คือเรื่องของภาพยนตร์วิดีทัศน์หรืออุตสาหกรรมบันเทิงที่เราดูแลนะครับ
ครับ
ค่ะ
ซึ่งก็เป็นอุตสาหกรรมที่สร้างรายได้ให้ประเทศปีหนึ่งก็ประมาณ สองแสนกว่าล้านด้วยกัน
อ๋อ ครับ
อืม
ครับตอนนี้ก็คือว่าเราจะเห็นว่าโรงภาพยนตร์ก็ดูได้บ้างดูไม่ได้บ้าง
ครับ
ค่ะ
เนื่องจากว่าอยู่ที่มาตรการของรัฐแต่ตอนนี้เริ่มผ่อนคลายหมดแล้ว
ครับ
สิ่งที่จะนำเรียนท่านผู้ฟังก็คือว่า
ครับ
อุตสาหกรรมภาพยนตร์วิดีทัศน์เกมหรือว่าเรื่องของคาราโอเกะอะไรที่กระทรวงดูแลหรืออุตสาหกรรมบันเทิงอื่นๆนะครับ
อืม
เป็นสิ่งที่กระทรวงส่งเสริม คือหมายถึงว่าส่งเสริมตั้งแต่กระบวนการผลิตเรื่องของการจำหน่ายเรื่องของการไปพัฒนาบุคลากรหรือเรื่อง
ครับ
ค่ะ
ของการนำสินค้านำแหล่งท่องเที่ยวนำความเป็นไทยในผ่านสื่อเหล่านี้นะครับเพื่อให้คนรู้จักทั้งในและต่างประเทศนะครับคือเป็นการส่งเสริมอุตสาหกรรมภาพยนตร์วิดีทัศน์นั่นเองครับ
อืม ครับ
ครับ
ครับ นี้ก็อยากจะถามท่านที่ต้องเรียกว่าดำเนินงานหรือว่าดำเนินกิจกรรมต่างๆในช่วงที่มีการระบาดของโควิด สิบเก้า เนี่ย ทางกระทรวงเองเนี่ยมีมาตรการหรือวิธีการทำงานยังไงบ้างครับท่านครับ
อืม
โควิด สิบเก้า เนี่ย โดยเฉพาะตอนระลอกแรก
ครับ
นะครับ จะเห็นว่าคนตื่นกลัว
ค่ะ
อืม
ทั้งตระหนกทั้งตกใจทั้งกลัวทั้งหลายอย่างมากนะครับ
ครับ ครับ
สิ่งที่เรารับมาโจทย์มาจากรัฐบาลคือให้ทุกกระทรวงช่วยกัน
อืม
สร้างการรับรู้สร้างความเข้าใจ เพื่อให้ชาวบ้านเขาประชาชนทั้งเราทั้งหน่วยงานต่างๆนะครับ เข้าใจว่าโรคนี้เกิดขึ้นอย่างไร เราจะปฏิบัติตัวอย่างไรเรา
อืม
ครับ
จะร่วมมือกันช่วยเหลือกันได้อย่างไรนี่คือโจทย์ที่เรารับมานะครับ
อืม ครับ
อันแรกเลยก็อย่างที่ผมเรียนไปนะครับ เรามีชุมชนคุณธรรมมา สองหมื่น กว่าแห่ง
ครับ
เรามีศิลปินทั้งศิลปินแห่งชาติและศิลปินพื้นบ้านแล้วก็เครือข่ายคนที่อยู่ในวงการศิลปะเนี่ยเยอะแยะนะครับ
ครับ ครับ
เราก็เลยมานั่งคุยกันว่า
ค่ะ
ฉะนั้นถึงสำคัญที่สุดก็คือเราใช้คนของเราที่มีอยู่เนี่ยครับเป็นต้นทุน
อา
เช่นนะครับ
อืม
ผลิตสื่อโดยใช้สื่อพื้นบ้าน
อ๋อ ครับ
นะครับลำตัดหมอลำโนราอะไรก็ตามนะครับ
อา ครับ
เราก็เอาเรื่องการป้องกันโรคเนี่ยครับ
ครับ
หรือว่ามาตรการที่สาธารณสุขส่งเสริมเนี่ยนะเผยแพร่ผ่านสื่อพื้นบ้าน
อืม ครับ
อืม
แล้วก็ประชาสัมพันธ์เผยแพร่ให้ประชาชนนะครับ ไปบอกต่อนะครับ ว่าเป็นภาษาของเขาเอง เป็นการแสดงของเขาเองเพื่อให้สื่อสารได้ง่าย
ครับ อา
ขึ้นนะครับนี่ทำทุกภาคเลยครับ
ครับท่านครับ
ค่ะ
ครับ
อ่า เวลาจะหมดแล้วหนึ่ง
จะหมดแล้ว
นาที ท่านมีอะไรอยาก
ท้ายนี้
อยากจะฝากอา
อยากจะฝาก
อะไรถึงท่านผู้ฟังไหมครับ ที่ประเด็นที่ท่านอยากจะฝากหรืออยากจะบอกในช่วงนี้ครับ
ค่ะ
เชิญเลยครับ
ครับ อย่างที่เรียนนะครับว่าว่าธรรมคือของพี่น้องประชาชน
ครับ ครับ
นะครับสำคัญอันแรกก็คือขอให้พี่น้องได้ศึกษาเรียนรู้ทำความเข้าใจและร่วมกันสืบสาน ในขณะเดียวกันก็เอาว่าธรรมที่มีค่าเหล่านี้ครับมาสร้างเป็นอาชีพสร้างเป็นรายได้
ครับ
และก็ส่งเสริมการท่องเที่ยวของเราเอง อีกส่วนหนึ่งก็คือครับในช่วงโควิดอย่างเงี้ยเป็นช่วงที่เราจะต้องร่วมมือกันเอาความเป็นดีของสังคมไทยนะครับ
ครับ ครับ
ความเอื้ออาทรการอยู่ด้วยกันการช่วยเหลือเกื้อกูลกันมาใช้เป็นพลังในการที่จะแก้ปัญหาให้มันรอดพ้นไปด้วยกันครับ
ค่ะ
อืม
และก็ขอบคุณทางท่านผู้ว่าการจังหวัดทางเครือข่ายและทุกท่านนะครับกับทางกระทรวงโดยเฉพาะทางท่านตรีท่านปลัดเองก็ฝากขอบคุณทุกท่านที่ร่วมมือในการทำงานกับกระทรวงมาด้วยดีตลอดมานะครับ
ครับ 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 ครับผม วันนี้ต้องขอบพระคุณท่านมาก ๆ เลยนะครับ
ค่ะขอบพระคุณนะ
ครับขอบพระคุณ
ครับมีโอกาสคงได้
คะ
ครับ
พูดคุยกันอีกนะครับ ขอบพระคุณครับ
ครับขอบคุณครับยินดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ